Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
สวัสดีครับผมวันนี้มาอีกแล้วครับลุงจอร์ดนะครับผม แถวแถวพระราม 9นะครับ ใกล้ๆโรงพยาบาล ปิยเวชนะครับผม ที่ห้างโชดีซีนะครับวันนี้ลุงจอร์ดก็ ชิโนฟาร์มนะครับชิโนฟาร์มคนเยอะมากๆเลยครับตอนนี้นะครับผมดูพ่อแม่พี่น้องดูเอานะครับ ผมว่าน่าจะมีวิธี ที่ดีกว่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้ ผู้คนมากมายขนาดนี้มาอยู่รวมกันนะครับผม ตอนนี้ลุงจอร์ดก็แอบถ่ายนะครับผมแอบถ่าย นะครับ คนเยอะจริงๆครับ น่าจะมีวิธีป้องกัน ให้ดีมากกว่านี้นะครับผม ถ้ามารวมกันแบบนี้ไม่รู้ไผเป็นไผนะครับผมบอกเลยว่า มีอัตราเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับผู้คนกำลังหลั่งไหลมานะครับผมนี่ร้านค้าก็เปิดอยู่นะครับแต่เปิดไม่เยอะนะครับ เปิดร้านค้าเปิดห่างๆกันนะครับนี่คนก็เริ่มตามมากันแล้วครับผม อยากจะไปอยู่บนดาดฟ้าเลยครับเนี่ยตอนนี้ นะครับ ดาดฟ้าก็ไม่รอดนะครับผมอยู่ตรงไหนก็ไม่รอดนะครับในสถานการณ์คนเยอะๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับโอ้โห เยอะจริงๆครับลุงจอร์ดนี่ขนาดมาเร็วนะครับ นัด 9 โมงนะครับผมแต่ลุงจอร์ดมาถึงยังไม่8 โมงนะครับตอนนี้นะครับ คนเยอะจริงๆนะครับ เนี่ยครับ ร้านค้าก็มีอยู่ไม่กี่ร้านนะครับ ครับผม เนี่ยครับ มีไม่กี่ร้านนะครับขายของเล็กๆน้อยๆถ้าไม่ขายก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับผม เพราะชีวิตเราต้องมีการใช้จ่ายมีการดำรงชีวิต ต่อเนื่องนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านปลอดภัยทุกท่านนะครับ แต่ก็ต้องมีมาตรการดูแล ให้มีระเบียบมากกว่านี้นะครับผมนี่อัตราสุ่มเสี่ยง ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมลุงจอร์ดว่านะครับ คนมันเยอะครับผมคนมันเยอะนะเป็นยานพาหนะนะครับผมจักผู้ใดเป็นผู้ใดนะครับผมรถก็เยอะนะครับ เยอะมากๆเลยครับวันนี้นะนี่ บอกเลยครับวันนี้นี่เป็นวันที่ บอกตรงไม่อยากมานะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับผม ทำลานอะไรให้มันดีเรียบร้อยนะครับผมแล้วจัดระเบียบให้มันดีกว่านี้หน่อยนะครับเนี่ย แต่ละท่านน่ะบอกได้เลยนะครับ นั่งรอกันแล้วนะครับนั่งรอกันแล้วนะฮะ บอกเลยนะครับผม โอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ กับ วิถีชีวิตของแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นห่วงทุกท่านนะครับผมอยากให้มันมีระเบียบมากกว่านี้นะครับ ถึงคนจะเยอะแค่ไหนมันต้องจัดระเบียบนะครับผมไม่งั้นอัตราเสี่ยงเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ ครับเนี่ยครับดูดินะครับ นะครับ บอกได้เลยว่า หนักใจครับผมหนักใจหนักใจแต่ก็ต้องมาครับผมนี่แอบอยู่ข้างหลังนะครับลุงจอร์จแอบอยู่ข้างหลังนะครับผม ตอนนี้เป็นอีแอบนะครับเป็นอีแอบก่อนนะครับพี่ๆน้องๆนะครับผม บอกได้เลยยาทุกตัว ยาทุกตัวนะครับลุงจอร์จไม่กลัวหรอกครับ เพราะลุงจอร์จมียาในตัวอยู่ทุกตัวอยู่แล้วนะครับบอก จะเอายาตัวไหนครับลุงจอร์จฉีดมาเยอะแยะมากมายนะครับผม ทุกโรคอยู่ในตัวลุงจอร์จหมดแล้วนะครับลุงจอร์จไม่กลัวนะครับผมเข็มฉีดยานี่ให้มันเข็มใหญ่ก็ไม่กลัวนะครับ ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาแล้วครับเรื่องเข็มนะครับผมเรื่องเข็มนะครับฟังดีๆนะครับเรื่องเข็ม <laughs> เอาก็ ให้อารมณ์ดีไว้นะครับ ยิ้มวันละนิดก็จิตแจ่มใสพ่อแม่พี่น้องครับขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีก็แล้วกันนะครับผม นี่ครับ บอกได้เลย ร้านค้านี่ปิดเงียบสงัดนะครับผมตอนนี้นะครับ ปิดสงัดเลยนะครับผม ร้าน พระราม 9นะครับแต่ก่อนผู้คนมากมายร้านขายของนี่เต็มตอนนี้ว่างแล้วครับผม เอารถมาจอดข้างในได้นะครับผม <laughs> แต่เจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมนะครับนี่ครับนั่งรอกันครับผม นั่งรอกรอกรายละเอียดนะครับครั้งต่อไปครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ